สวัสดีครับ นี่คือรายการท้าชนนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการนำหูฟังทรงครอบหู 2 รุ่นมาท้าชนกัน ซึ่งรุ่นที่เราจะนำมาท้าชนก็คือรุ่น SoundPEATS Space Pro ในราคา 1,990 บาท และ EarFun Tune Pro รุ่นใหม่ล่าสุดในราคา 1,690 บาท ทั้ง 2 รุ่นนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายนะครับ อย่างเช่นระบบการตัดเสียงรบกวน การดีไซน์ การเชื่อมต่อด้วย 2 เครื่องพร้อมกัน ไดรเวอร์ของหูฟัง และแน่นอนว่าถ้าพูดกันในเรื่องของพลังเสียงและการตัดเสียงรบกวน ANC อาจจะมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน แต่จะแตกต่างกันขนาดไหน มาหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ครับ และในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่ารุ่นไหนจะตอบโจทย์กับความต้องการของคุณได้มากที่สุด ตั้งแต่การแกะกล่อง สเปค ฟังเสียง และลองไมค์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าหูฟังทั้ง2รุ่นนี้แตกต่างกันยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ SoundPEATS Space Pro กันเลย ตัวกล่องเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมสีขาวขนาดค่อนข้างใหญ่ ด้านหน้ากล่องเนี่ยสกรีนรูปหูฟัง พร้อมโลโก้ SoundPEATS สีทองที่มุมซ้ายบน และชื่อรุ่นที่มุมขวาล่าง มีโลโก้รองรับ Hi-Res 2 แบบเลยนะครับ ทั้งแบบเสียบสายและแบบไร้สาย รวมถึงรองรับเทคโนโลยี LDAC ด้วย ส่วนด้านหลังและด้านข้างก็เป็นสเปคย่อยๆของรุ่นนี้ครับเปิดมาภายในกล่องเนี่ยก็จะเห็นหูฟังกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปิดมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเจอกับ Quick Guide บอกวิธีการใช้งานเริ่มต้น มีสายชาร์จ Type C มีสาย AUX และแถมถุงผ้าสำหรับใส่หูฟังมาให้ด้วยครับ มาดูดีไซน์ของหูฟังกันบ้างนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเป็นสีดำ แล้วก็มีสกรีนลายโลโก้แบรนด์ SoundPEATS เป็นตัว S Marking เอาไว้โดดเด่นชัดเจนเลยทีเดียว ดีไซน์เนี่ยดูโฉบเฉี่ยวพรีเมียมน่าใช้งานมากๆ ที่หูฟังด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ โดยบนสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงกับลดเสียง มีปุ่ม power เปิดปิดถัดไปจะเป็นช่องเสียบสาย 3.5 ใช้สำหรับต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือมือถือที่รองรับช่องเสียบแบบ 3.5 ได้ และฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะมีช่องเสียบสายชาร์จ Type C และมีปุ่ม ANC หรือปุ่มสำหรับเปลี่ยนโหมดการตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับ ส่วนการสวมใส่แล้วเนี่ยใส่แล้วสบายหัวดีเลยนะครับ ตัวแถบคาดศีรษะเนี่ยทำจากพลาสติก ดูแข็งแรงทนทาน สามารถยืดได้หดได้ พับได้ ง่ายต่อการพกพา ด้านในเนี่ยบุด้วยฟองน้ำนุ่มๆ ในส่วนของ ear pad ทั้งสองข้างก็ทำมาจากฟองน้ำที่มีความนุ่มฟูมากๆ เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยฟองน้ำก็จะค่อยๆ คลายตัวขึ้น ไม่ยุบลึกลงไป ที่ด้านในทั้งสองข้างเนี่ยบอกแยกข้างหูฟังซ้ายขวาอย่างชัดเจน มาดูตัวหูฟัง EarFun Tune Pro กันบ้างนะครับ ดีไซน์ของกล่องเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาว ตัดด้วยสีเหลือง ด้านหน้าเนี่ยสกรีนรูปสินค้าพร้อมชื่อแบรนด์ EarFun ที่มุมขวาบน พร้อมชื่อรุ่น EarFun Tune Pro ที่มุมซ้ายล่าง มีบอกฟีเจอร์ Hi-Res เด่นๆ อยู่ที่มุมขวาล่าง ส่วนด้านหลังและด้านข้างก็จะเป็นพวกรายละเอียดสเปคเด่นๆ ของรุ่นนี้แบบคร่าวๆครับ เปิดมาภายในกล่องเนี่ยก็จะเจอกับคู่มือการใช้งาน เปิดถัดมาก็จะเป็นหูฟัง EarFun Tune Pro พร้อมสายชาร์จที่ให้มาเป็นสายแบบ USB Type C และสาย AUX 3.5 ดีไซน์ของหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมาในโทนสีดำ มีสกรีนคำว่า EarFun ไว้ที่หูฟังแต่ละข้าง ดูคลาสสิกมาก มีปุ่ม ANC ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มีปุ่มเปิดปิดหูฟัง พร้อมพอร์ตเสียบ AUX และช่องชาร์จให้มาเป็นแบบ Type C เหมือนกันเลย ในเรื่องของการสวมใส่นะครับ ใส่แล้วเนี่ยค่อนข้างกระชับ สามารถยืดได้หดได้ แล้วก็พับได้อีกด้วย ด้านในเนี่ยบุด้วยฟองน้ำนุ่มๆ ในส่วนของ ear pad ทั้งสองข้างก็ทำมาจากฟองน้ำเช่นกัน แต่จะไม่ได้เก็บรอยตะเข็บการเย็บทำให้เห็นรอยตะเข็บอยู่ที่ตัวแพดหูฟังเลย ส่วนด้านในทั้งสองข้างมีบอกแยกข้างหูฟังซ้ายขวาอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับ สรุปในหัวข้อดีไซน์นะครับ ผมให้ SoundPEATS Space Pro ชนะไปเลยในส่วนนี้ ด้วยการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวกว่า และสามารถปรับการใช้งานได้ตามสถานการณ์ได้ดีกว่า EarTune Fun Pro ครับ มาดูสเปคของหูฟังทั้ง 2 รุ่นนะครับ SoundPEATS Space Pro และ EarFun Tune Pro ให้บลูทูธมาเป็นแบบ 5.4 เหมือนกัน Audio Codec ของ SoundPEATS Space Pro เป็นแบบ AAC SBC และ LDAC ส่วน EarFun Tune Pro ให้มาแค่ AAC และ SBC Driver ของ SoundPEATS Space Pro นะครับ เป็นแบบ Dual Dynamic Driver 40 มิลลิเมตรบวกอีก 10 มิลลิเมตรเป็นแบบ Coaxial Dual Dynamic Driver ส่วน EarFun Tune Pro ให้มาเป็นแบบ Dynamic Driver 40 มิลลิเมตรบวก 10 มิลลิเมตรเป็นแบบ PET และ LCP Polymer Dual Composite Membrane Speakers หรือเรียกสั้นๆว่า Driver Dynamic คู่แบบ Polymer นะครับ มาดูระบบตัดเสียงรบกวน ANC กันบ้างของ SoundPEATS Space Pro มีโหมดตัดเสียงรบกวนเป็นแบบ Hybrid Active Noise Cancelling สามารถลดเสียงรบกวนได้ถึงลบ 47 เดซิเบล มีโหมดรับเสียงจากภายนอก Transparency Mode ส่วน EarFun Tune Pro มีโหมดตัดเสียงรบกวน Hybrid Active Noise Cancelling สามารถลดเสียงรบกวนได้ถึงลบ 45 เดซิเบล มีโหมดรับเสียงจากภายนอก Ambient Sound มีโหมดตัดเสียงลม Wind Noise Cancellation การกันน้ำกันฝุ่นของ SoundPEATS Space Pro ให้มาเป็นแบบ IPX4 ส่วน EarFun Tune Pro ไม่ระบุมานะครับ ไมโครโฟนของ SoundPEATS Space Pro เป็นแบบ Dual Microphone with ENC ไมโครโฟนคู่พร้อม ENC ตัดเสียงรบกวนขณะสนทนา ส่วนของ EarFun Tune Pro ให้มาเป็นแบบ 5 ไมค์เป็นแบบ AI Algorithm ตัดเสียงรบกวนขณะสนทนา แบตเตอรี่ของ SoundPEATS Space Pro ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 150 ชั่วโมง ส่วน EarFun Tune Pro ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด 120 ชั่วโมง น้ำหนักของ SoundPEATS Space Pro อยู่ที่ 282 กรัม ส่วน EarFun Tune Pro อยู่ที่ 289 กรัม มาดูฟีเจอร์อื่นๆกันบ้างนะครับ SoundPEATS Space Pro เนี่ยรองรับการฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio ทั้งแบบไร้สายและเสียบสายผ่านช่อง AUX ส่วน EarFun Tune Pro รองรับการฟังเพลง Hi-Res Audio แบบเสียบสายผ่านช่อง AUX เท่านั้นครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เชื่อมต่อพร้อมกัน 2 อุปกรณ์ได้ เมื่อใช้งานผ่านการเชื่อมต่อแบบบลูทูธตัว SoundPEATS Space Pro สามารถปรับ Custom EQ ผ่าน Peace Audio App ส่วน EarFun Tune Pro สามารถปรับ Custom EQ ผ่านแอป EarFun ทั้ง 2 รุ่นสามารถรองรับ Game Mode ได้ SoundPEATS Space Pro มี Movie Mode สำหรับดูหนัง และ EarFun Tune Pro มี Theater Mode สำหรับดูหนังเช่นเดียวกัน สรุปแล้วนะครับ เมื่อเปรียบเทียบสเปคระหว่าง SoundPEATS Space Pro และ EarFun Tune Pro หูฟังทั้ง 2 รุ่นนี้มีสิ่งที่คล้ายกันก็คือ ทั้งคู่เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธแบบ 5.4 รองรับการฟังแบบ Hi-Res ผ่านการเชื่อมต่อแบบเสียบสายเช่นเดียวกัน มี Game Mode เหมือนกัน และก็มี Movie Mode หรือ Theater Mode เหมือนกัน รวมถึง driver ที่ให้มาก็เป็น driver แบบ Dynamic คู่ 40 มิลลิเมตรบวก 10 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน และหูฟังทั้ง 2 รุ่นนี้ก็มีในส่วนที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ SoundPEATS Space Pro เนี่ยรองรับการฟังไฟล์เสียงแบบ Hi-Res หรือว่า LDAC ที่ทำให้สามารถฟังเพลงคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res ได้ โดยการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ซึ่ง EarFun Tune Pro เนี่ยไม่รองรับนะครับ SoundPEATS Space Pro เนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำแบบ IPX4 ในขณะที่ EarFun Tune Pro เนี่ยไม่มีการกันน้ำ SoundPEATS Space Pro มีน้ำหนักที่เบากว่าเล็กน้อยนะครับ สามารถใช้งานได้นานมากถึง 150 ชั่วโมง แต่ EarFun Tune Pro เนี่ยใช้งานได้สูงสุดแค่ 120 ชั่วโมง และ EarFun Tune Pro เนี่ยมีระบบตัดเสียงรบกวน ANC ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดลบ 45 เดซิเบล เมื่อใช้งานจริงผ่านแอป EarFun แล้วก็เปิด Strong ANC จะตัดเสียงรบกวนได้เงียบกว่า SoundPEATS Space Pro ที่เคลมว่าตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึงลบ 47 เดซิเบล เมื่อพิจารณาด้านสเปคทั้งหมดแล้วนะครับ SoundPEATS Space Pro เนี่ยกลับเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกว่า ด้วยเทคโนโลยีเสียงที่ดีกว่า มาตรฐานการกันน้ำที่ดีกว่า และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานกว่า EarFun Tune Pro ครับ มาใน part นี้นะครับ ก่อนจะไปรีวิวกันต่อ เราลองไปฟังเสียงเทียบกันทั้ง 2 ตัวดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก้มกราบวันทาธูปเทียนบูชาขอบารมี กราบลงสามทีคุณความดีพ่อจงคุ้มครอง ก้มกราบวันทาธูปเทียนบูชาขอบารมี กราบลงสามทีคุณความดีพ่อจงคุ้มครอง
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยังให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอบอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้นไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยังให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอบอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น
กอดได้ไหม
ต้องการจะแจ้งให้ทราบว่าถ้าฉันไม่มีใครอยู่คนเดียวก็เหงาใจรีบด่วน แค่อยากรบกวน เพราะว่าฉันไม่สมควรจะเหงา กาดได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ทราบว่าถ้าฉันไม่มีใครอยู่คนเดียวก็เหงาใจรีบด่วน แค่อยากรบกวน เพราะว่าฉันไม่สมควรจะเหงา
หลังจากฟังแนวเสียงไปแล้วเรามารีวิวแนวเสียงกันต่อเลยนะครับ เริ่มที่ย่านเบสกันก่อนเลย SoundPEATS Space Pro นะครับ มวลเบสเนี่ยมีลูกกลมขนาดกลาง มีความกระชับที่ดีไม่พร่าไม่เบลอ มีแรงปะทะที่ดีมาก ลงได้ลึก แล้วก็ขับย่าน sub bass ได้ดี ชัดเจน ส่วน EarFun Tune Pro มวลเบสเนี่ยเป็นลูกกลมขนาดกลางเช่นกัน แต่ว่าไม่ได้ดุดันมาก มาแบบนุ่มนวล มีความกระชับและเก็บตัวดี แต่ไม่ได้ลงลึกย่าน sub ทำให้เสียงในย่าน sub bass เนี่ยไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ครับ ย่านกลางของ SoundPEATS Space Pro นะครับ เสียงร้องเนี่ยจะเด่นชัดนำหน้า มีความใส ชัด แล้วก็เคลียร์ ให้เนื้อเสียงที่หนาอิ่ม ปลายเสียงร้องเนี่ยพุ่งเด่นขึ้นนำหน้าเสียงเครื่องดนตรีเล็กน้อย มีความ balance และมี dynamic เสียงที่ดี เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยแยกตัวออกจากเสียงร้องอย่างชัดเจน แล้วก็มีรายละเอียดที่ดี ครบถ้วน ส่วน EarFun Tune Pro นะครับ เสียงร้องเนี่ยมีความอุ่น ใส แล้วก็ชัด เนื้อเสียงเนี่ยบางเล็กน้อย ตำแหน่งเสียงร้องเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกับเสียงเบสและเสียงดนตรี ฟังแล้วรู้สึกถึงความทับซ้อนของเสียงอยู่ รายละเอียดเนี่ยเก็บได้ไม่ครบถ้วน ย่านแหลมของ SoundPEATS Space Pro นะครับ ปลายเสียงเนี่ยมีความพุ่ง คม แล้วก็ชัด เคลียร์ มีประกายเล็กๆ ฟังแล้วเนี่ยอาจจะมีเสียดหูบ้างเล็กน้อย เสียงแหลมเนี่ยเก็บตัวได้ค่อนข้างกระชับ เสียงเครื่องดนตรีเล็กๆ อย่างเช่นเสียง clap ทัมบูรีน เก็บรายละเอียดตามหลังเสียงร้องมาได้ดี ส่วน EarFun Tune Pro นะครับ เสียงแหลมเนี่ยมีความใส ไม่บาดหู และมีความอุ่นของย่านเสียงนี้อยู่ แต่พวกเสียงเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นเสียงพวกทองเหลือง hi-hat ฉาบแฉ จะไม่ได้คมชัด หรือฟังได้ง่ายมากนักนะครับ เวทีและมิติเสียงของ SoundPEATS Space Pro นะครับ เวทีเสียงเนี่ยมีขนาดปานกลาง มีมิติความโอบล้อมที่ดี ตำแหน่งเสียงดนตรีเนี่ยมีความชัดเจน เสียงร้องวางตรงกลาง พุ่งเยื้องขึ้นด้านหน้า วางตำแหน่งเครื่องดนตรีรายล้อมข้างหลังเสียงร้อง แยกชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน วางเสียงร้องและเครื่องดนตรีได้มี layer เสียงที่ชัดเจนพอสมควร ส่วน EarFun Tune Pro เวทีเสียงเนี่ยมีขนาดที่ไม่ได้กว้างมากนัก มิติเสียงเนี่ยอยู่ในระดับที่พอดี เสียงร้องและเสียงเครื่องดนตรีอยู่ในระนาบเดียวกัน แต่ยังสามารถรู้สึกถึงการจัดวางตำแหน่งเสียงซ้ายขวาได้ เพดานเสียงของ SoundPEATS Space Pro นะครับ Headroom ของเสียง dynamic ของเพลงเนี่ยจะทำได้ดีที่สุดในความดังประมาณ 80-90% ถ้าเกิดว่าดังกว่านี้เนี่ยจะแอบมีความรู้สึกเหมือนมี limiter เล็กน้อยทำให้ Headroom เนี่ยดูแคบลงนิดหนึ่งครับ ส่วน EarFun Tune Pro สามารถทำได้ดีที่สุดช่วง 90-95% ถ้าเปิดดังสุดเนี่ยเสียงเบสจะมีความอั้นให้รู้สึกอยู่เล็กน้อยครับ สรุปในหัวข้อย่านเสียงนะครับผมเริ่มกันที่ย่านเบสกันก่อนเลยผู้ชนะผมให้ EarFun Tune Pro ไปนะครับ EarFun Tune Pro เนี่ยให้มวลเบสที่มาเป็นแบบลูกชัดเจนถึงแม้ซับเบสเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากแต่ด้วยความหนึบหนับของเสียงกระเดื่องกระชับและเก็บตัวได้ดีจึงทำให้เนื้อเสียงเบสเนี่ยมีมวลที่ดีกว่าย่านกลางผมให้ผู้ชนะเป็น SoundPEATS Space Pro ไปเลยนะครับให้เสียงร้องที่หนาอิ่มแล้วก็ชัดเจนแยกรายละเอียดเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีและมีความ balance ได้ครบถ้วนมากกว่า EarFun Tune Pro ครับย่านแหลมผมให้ผู้ชนะเป็น SoundPEATS Space Pro นะครับให้ปลายเสียงที่ค่อนข้างพุ่งแล้วก็สว่างคมชัดเคลียร์เป็นประกายเก็บตัวได้กระชับแล้วก็เก็บรายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีประเภทฉาบแฉได้คมชัดกว่าครับเวทีเสียงแล้วก็มิตินะครับผู้ชนะผมให้ SoundPEATS Space Pro ไปนะครับให้เวทีเสียงที่ใหญ่กว่าแล้วก็แยกข้างซ้ายขวาได้ดีกว่ามีความคมชัดให้รายละเอียดและมิติของเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยออกมาครบถ้วนขณะที่ EarFun Tune Pro นะครับแม้จะแยกเสียงซ้ายขวาได้แต่ไม่ได้กว้างมากแล้วก็การจัดวางเสียงรายละเอียดของเครื่องดนตรีเนี่ยก็ไม่ได้ชัดเจนเท่ากับ SoundPEATS Space Pro ครับในเรื่องเพดานเสียงนะครับผู้ชนะผมให้ SoundPEATS Space Pro ไปเลยนะครับมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดในช่วง 80-90% ของระดับเสียงและมี limiter เล็กน้อยเมื่อเกินจากจุดนี้ในขณะที่ EarFun Tune Pro ทำได้ดีที่สุดที่ 90-95% แต่เมื่อเปิดดังสุดจะมีอาการเบสอั้นทำให้ความสมดุลของเสียงเนี่ยลดลงครับโดยรวมแล้วนะครับ SoundPEATS Space Pro เป็นผู้ชนะไปนะครับเนื่องจากว่าให้คุณภาพเสียงที่มีมิติชัดเจนแทบทุกย่านเสียงโดยเน้นไปทางซับเบสกลางและแหลมนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถแยกชิ้นดนตรีได้ดีกว่าให้เวทีเสียงที่มี layer ชัดเจนกว่านั่นเองครับใน part นี้มาทดสอบเสียงไมโครโฟนกันนะครับเริ่มที่ EarFun Tune Pro กันก่อนเลย EarFun Tune Pro ให้ไมค์มา 5 ตัวเลยนะครับมีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ AI Algorithm ตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะสนทนาได้ดีระดับหนึ่งเลย
ตอนนี้ใช้ไมโครโฟนจาก EarFun Tune Pro นะครับพูดคุยอยู่ภายในอาคาร ตัว EarFun Tune Pro นี้มีไมโครโฟนถึง 5 ตัวเลยนะครับ ความคมชัดที่ปลายสายได้ยินก็จะได้ยินแบบที่ได้ยินอยู่ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้สลับมาอยู่ภายนอกอาคารนะครับยังคงใช้หูฟัง EarFun Tune Pro อยู่ ซึ่งมีไมโครโฟนถึง 5 ตัว แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนขณะพูดคุยกันอยู่ด้วย สิ่งที่ได้ยินอยู่ปลายสายแบบได้ยินแบบนี้แหละครับ
ส่วน SoundPEATS Space Pro เนี่ยไมค์เนี่ยชัดเจนดีเลยนะครับ มีระบบตัดเสียงรบกวนขณะสนทนาเช่นเดียวกัน คุยในที่เงียบๆได้ชัดเจน แต่ในที่ที่มีคนเยอะเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงรอบข้างเล็กน้อยแทรกเข้ามา อาจจะต้องพูดให้ดังขึ้น แต่ว่าไมค์เนี่ยก็จับเสียงพูดได้อย่างค่อนข้างดีอยู่ครับ
ตอนนี้ใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง SoundPEATS Space Pro พูดคุยอยู่ภายในอาคารนะครับ สิ่งที่ได้ยินอยู่ปลายสายก็จะได้ยินแบบนี้เลย มีความคมชัดฟังรู้เรื่องชัดเจนครับ ตอนนี้สลับมาใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง SoundPEATS Space Pro นะครับ พูดคุยอยู่ภายนอกอาคาร สิ่งที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวหูฟังเนี่ยกำลังทำการตัดเสียงรบกวนภายนอกอาคารอยู่ ก็มีความคมชัดแบบที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ
สรุปในหัวข้อเสียงไมโครโฟนนะครับ หัวข้อนี้ผมให้ EarFun Tune Pro ชนะไปนะครับ ด้วยการจับเสียงพูดที่ชัดเจนกว่าเล็กน้อยครับ เมื่อเปรียบเทียบ SoundPEATS Space Pro กับ EarFun Tune Pro ในทุกแง่มุมแล้ว ตั้งแต่คุณภาพเสียง ระบบตัดเสียงรบกวน แบตเตอรี่ ฟีเจอร์พิเศษต่างๆ และไมโครโฟน จะพบว่า SoundPEATS Space Pro เนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าโดยรวมเลยครับ แม้ว่า EarFun Tune Pro เนี่ยจะมีจุดแข็งในเรื่องของไมโครโฟน แล้วก็ ANC ที่เงียบกว่า แต่ในแง่อื่นๆเนี่ย SoundPEATS Space Pro ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันครับ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ SoundPEATS Space Pro และ EarFun Tune Pro ทุกคนคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วย ชอบตัวไหนอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ